ปั๊บนะทำไมรู้ตัวหน้าและตัวหลังอะไรกันนะ สมมูลกันและเชื่อมกับคำว่าอะไรก็ต่อเมื่อสองอันถ้าสมมูลกันเชื่อมกับว่าก็ต่อเมื่อจะกลายเป็นสัจจะนิรันดร์ ผ่านนะฮะข้อ3
เป็นธรรมชาติให้เป็นธรรมชาติกล้องผมในเธอเท่ที่สุด
นี่ข้ออะไรครับเนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้ไปกี่ข้อแล้วเนี่ยอ๋อ2นี่ข้อ3
เก่งรอเก่งรอ หาหมอ
จะถ่ายวิดีโอค้างไง
ว่าแค่ข้าง
อ๋อ
ทั้งหมดเห็นเธอก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรฮะสัจจนิรันดร์เพราะตัวหน้าและตัวหลังมาอะไรกันนะสมมูลกันเป็นสูตรตรรกศาสตร์เมื่อกี้ใช่ไหมฮะเชื่อมแบบว่าก็ต่อเมื่อทั้งหมดก็เลยกลายเป็นจริงทุกกรณี ข้อที่4ครับ not วงเล็บ P แล้ว Q ก็ต่อเมื่อ
เอ๊ะวันนี้เทพเสาไม่มาอีกเหรอเนี่ย
not วงเล็บ P แล้ว Q ก็ต่อเมื่อ P และ Q ทั้งหมดนี้ก็เป็นสัจจนิรันดร์เพราะอะไรตัวหน้าและตัวหลังมาอะไรกันฮะสมมูลกันสมมูลกันเชื่อมกับว่าก็ต่อเมื่อกลายเป็นสัจจนิรันดร์อันนี้เธอจะแทน P Q เป็นอะไรก็แล้วแต่ออกมาเป็นอะไรหมดเลย จริงหมด ข้อที่5 P หรือ Q และ R ก็ต่อเมื่อ P หรือ Q และ P หรือ R ที่เห็นนี้ก็เป็นสัจจนิรันดร์ครับ เพราะว่าตัวหน้าและตัวหลังสมมูลกันตามสูตรตรรกศาสตร์นะฮะ สมมูลกันเชื่อแบบว่าก็ต่อเมื่อก็กลายเป็นสัจจนิรันดร์ พอได้ข้อ5แล้วข้อ6ตามมาครับ P และบ้าง Q หรือ R ก็ต่อเมื่อ P และ Q วงเล็บ P และ R เชื่อมกับคำว่าหรือก็เป็นสัจจนิรันดร์เหมือนกัน
คนสอนมองกล้อง
5 6 มาด้วยกัน
ลง YouTube เป็นข่าวนะจ๊ะ
ฮะ
เออเป็นข่าวเอาน้ำตาเลยนะครับ
ข้านแถลง
ต่อไปเธอดูข้อ7ใครยังไม่เสร็จยกมือขึ้นยังไงนะ
ไปคนนี้เยอะ
ตามผ่านนะฮะข้อ7 P หรือ not P อันนี้แหละค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรฮะ สัจจนิรันดร์ถามว่าทำไม P หรือ not P เนี่ยนะออกมาเนี่ย